ช่วงนี้ก็มีเสียงบ่นของผู้คนมากนะว่าอากาศร้อน นอกจากบ่นว่าอากาศร้อนแล้วก็ เสียงบ่นว่า ฝุ่นมันเยอะ แต่ที่ไม่น้อยไปกว่ากันเนี่ย ที่ไหนที่ไหนก็ได้ยินเสียงบ่นทำนองเนี้ย ก็คือว่าเดี๋ยวนี้มันอยู่ยากนะ ชีวิตทุกวันนี้มันอยู่ยากขึ้นเรื่อยๆ เสียงบ่นที่ว่านี้มันก็มีมาได้หลายปีแล้ว แล้วมันไม่ใช่แค่บ่นเฉพาะหน้าร้อน หน้าหนาวอากาศเย็นสบาย หรือช่วงหน้าฝนที่ไม่ค่อยมีฝุ่นเยอะ เสียงบ่นที่ว่าเดี๋ยวนี้มันอยู่ยากอยู่ยากก็ ไม่ได้ลดน้อยลงเลย ที่จริงเสียงบ่นแบบนี้มันมีมาตั้งแต่ก่อนโควิดแล้ว ที่น่าแปลกคือว่าหรือน่าสังเกตคือว่า เสียงบ่นเหล่านี้เนี่ยโดยเฉพาะเสียงบ่นว่าเนี่ยเดี๋ยวนี้มันอยู่ยากอยู่ยาก มักจะมาจากคนที่ มีอันจะกินนะ มีฐานะดี ก็หมายความว่า ช่วงเข้านี่ก็เรียกว่าค่อนข้าง มีความสะดวกสบายพอสมควร อาจจะว่าไปแล้วเนี่ย ถ้าเทียบกับเมื่อก่อน ผู้คนก็มีความสะดวกสบายมากขึ้นเยอะ สมัย 30-40 ปีก่อนนี่ รถเก๋งเนี่ยมี ไม่มากนะที่ติดแอร์ ไม่ต้องพูดถึงรถประจำทางแต่เดี๋ยวนี้ รถติดแอร์ก็เป็นเรื่องธรรมดาไปซะแล้วไปไหนมาไหนก็ เย็นสบาย ยังไม่นับโทรศัพท์มือถือที่ทำให้ชีวิตมันสะดวกสบายมากขึ้น จะสั่งซื้ออะไร ก็ทำได้ง่าย ใช้โทรศัพท์มือถือทำอะไรต่ออะไรมากมาย โดยที่ไม่ต้องออกจากบ้านเลย แต่มันก็น่าแปลกที่ว่าความสะดวกสบายที่ เพิ่มขึ้น มันไม่ได้ช่วยทำให้ผู้คนเนี่ย รู้สึกว่า ชีวิตนี่มัน อยู่ง่ายกว่าเดิมเลย แต่กลับบ่นว่ามันอยู่ยากขึ้นยากขึ้น เราก็ว่าความสุขสบายที่เพิ่มมากขึ้นนี่มันไม่ได้มีผลกระทบ ต่อชีวิตหรือความรู้สึกของเขาเลย เป็นไปได้ไหมว่าเป็นเพราะว่า ความสุขสบาย มันกลายเป็นธรรมดาของชีวิตไปซะละ การที่คนเรามีความสุขสบายทุกวันทุกวันทุกวัน แม้ว่า ความสุขสบายจะเพิ่มมากขึ้นแต่พอมัน เกิดขึ้นกับเราทุกวันทุกวันทุกวัน เราก็เลยเห็นมันเป็นเรื่องปกติธรรมดา เหมือนอากาศที่เราหายใจเนี่ย พอเราหายใจทุกวันทุกวันทั้งที่มันมีความสำคัญแต่ว่า ผู้คนก็ บางทีลืมไปเลยนะว่า เราหายใจอยู่หรือเรามีลมหายใจที่ ช่วยหล่อเลี้ยงชีวิตของเราให้อยู่ได้ หรืออาจจะไม่ค่อยเห็นคุณค่าของลมหายใจเท่าไหร่ เหมือนกับมันเป็นของธรรมดาเป็นของตายสำหรับชีวิตเราไปแล้ว เพราะแม้แต่เราหลับ ก็ยังมีลมหายใจเข้าออกเข้าออก ความสุขสบายของผู้คนในวันนี้บางทีก็ไม่ต่างจากลมหายใจคือมัน กลายเป็นเรื่องปกติธรรมดาไปแล้ว ขณะที่ความเหนื่อยยากความทุกข์ความลำบาก หลายอย่าง มันไม่ได้เกิดขึ้นที อย่างความสุขสบาย มันโผล่เข้ามา อาจจะเป็นครั้งคราว แต่พอมันเกิดขึ้นบ่อยๆเราก็รู้สึก หวั่นไหว รู้สึกเป็นเดือดเป็นร้อน หรือว่า รู้สึกว่ามันกระทบกับชีวิตของเรามาก นั่นก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้คนทุกวันนี้แม้จะมีความสะดวกสบายมากขึ้น แต่ก็กลับรู้สึกว่าชีวิตนี้มันอยู่ยากขึ้นเรื่อยๆ แต่ว่าไปแล้วเนี่ยมันก็มีความสัมพันธ์กันนะ ที่คนเราอยู่ยากขึ้นเรื่อยๆส่วนใหญ่เป็นเพราะว่าเรา ต้องเหนื่อยกับการ แสวงหาความสะดวกสบายก็ได้ไอ้ความสะดวกสบายที่มีอยู่ตอนนี้เนี่ยมันไม่ใช่เป็นของที่ได้มาเปล่าๆ เราต้องลงทุนลงแรง โดยการหาเงินหาทอง เพื่อมาหล่อเลี้ยงชีวิตที่สะดวกสบาย ผ่อนรถผ่อนบ้าน มีเงินเติมโทรศัพท์มือถือ แล้วก็อะไรอะไรต้องหลายอย่าง ในการที่เราต้อง ทำงานหนักมากขึ้นเพื่อ ให้ชีวิตมีความสุขสบายมากกว่าก่อนเนี่ยมันก็ทำให้หลายคนรู้สึกว่า เหนื่อย ความเหนื่อย ความล้า ของผู้คน มันแยกมาจากการที่แสวงหาความสุขสบาย ชนิดที่ว่า ไม่รู้จักพอก็ว่าได้ ตัวเองสะดวกสบายไม่พอก็ต้องให้ลูกนะ ให้คนใกล้ตัวสะดวกสบายด้วย ต้องเหนื่อยการทำงานเดี๋ยวนี้ วันเสาร์ก็ไม่ได้หยุดแล้ว แต่เดี๋ยวนี้ก็ต้องทำงานกันจนถึง ดึกดื่น ไม่มีเวลา ที่แน่นอนเหมือนกับ เวลาทำงานสมัยก่อนที่ 4-5 โมงเย็นก็เลิกกลับบ้าน แต่ทีนี้งานก็ตามมากับโทรศัพท์มือถือ ทำงานหนักมากขึ้นในเวลาพักผ่อนน้อยลง แต่จะว่าไปเวลาพักผ่อนที่น้อยลงส่วนก็เกิดจากการที่เรา ให้มันกับการหาความสุข จากเทคโนโลยีที่เราได้มา หลายคนก็ ไม่ได้หลับไม่ได้นอนเพราะว่า ดูหนังฟังเพลงดู ซีรีส์เกาหลี จนโต้รุ่ง แม้ที่ว่าอยู่ยากอยู่ยากเนี่ยส่วนก็เพราะว่า เรา ไล่ล่าหาความสุขสบายอย่างไม่รู้จักหยุดหย่อน และยิ่งกว่านั้นคือเรา แม้จะมีความสุขสบายแล้วเราก็ยัง อยากจะได้มากกว่านี้ อยากจะได้มากกว่านี้ พออยากจะได้มากขึ้น มันก็เหนือการหาเงินหาทอง ยิ่งเห็นคนอื่นเขา มี ชีวิตที่สะดวกสบายกว่าเราหรูหรา ฟู่ฟ้ากว่าเรา มันก็อดรนทนไม่ได้ที่จะต้อง ยกระดับ ความสะดวกสบาย ความหรูหราฟู่ฟ้าให้ ทัดเทียมกับคนอื่น โดยเฉพาะเพื่อนบ้านที่อยู่ติดกัน ซึ่งก็หมายถึงการที่ต้องทำงานหนักมากขึ้นแล้วแข่งขัน กับ ผู้คนมากขึ้นเรื่อยๆ เนี่ยเดี๋ยวนี้ไม่ได้ตัวเองไม่ใช่แข่งขันอย่างเดียวนะก็ต้องให้ลูกๆแข่งขันกับเขาด้วย เดี๋ยวนี้จะหาที่เรียนดีๆนี่ก็ ต้องเหนื่อยมาก จะให้ลูกเรียน โรงเรียน ที่ธรรมดาธรรมดาก็กระไรอยู่ เพราะว่าลูกคนอื่นเขาเรียนโรงเรียนหรู โรงเรียนอินเตอร์ เราก็ลูกเราก็ต้องเรียนอย่างนั้นบ้าง หรือว่าอยากให้เขาได้เรียน ในคณะในมหาวิทยาลัยที่ จะทำให้มีหลักประกันว่าจะได้มีงานทำที่มั่นคง สามารถที่จะหล่อเลี้ยงชีวิตที่สะดวกสบายให้มัน ต่อเนื่องยั่งยืนหรือยิ่งกว่าเดิมได้ และเดี๋ยวนี้เราไม่แค่ต้องการความสุขสบายเราต้องการอย่างอื่นด้วย ต้องการความเทียมหน้าเทียมตา ต้องการชื่อเสียงต้องการการยอมรับ ต้องการอะไรต้องหลายอย่าง ตาม กระแส ที่ผู้คนเขานิยมกัน มันก็เลยลงเอยด้วยความรู้สึกว่า มันเหนื่อย เครียด ล้า และแน่นอน มันต้องเจออุปสรรค นะ บางทีก็ ทำไม่สำเร็จ บางทีก็ต้องแข่งกับผู้คนมากมาย เพราะเส้นทางที่ผู้คนเลือกเนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็นเส้นทางที่ใครๆก็ แห่กันไป เพราะเขาเชื่อว่ามันจะทำให้ชีวิตนี้ เจริญรุ่งเรืองร่ำรวย มันเป็นทางสายใหญ่ที่ใครๆก็แห่กันไป ก็ต้องแข่งขันกัน เดี๋ยวนี้แค่จะซื้อ iPhone รุ่นใหม่นี่ก็ต้องเหนื่อยแล้ว เหนื่อยการเข้าคิวต่อคิว อยากกินอาหารอร่อยร้านดังก็ต้องเข้าคิวกันยาว จริงๆถ้าหากว่า เรียกร้อง ต้องการจากชีวิตน้อยลง มันก็ไม่ต้องเหนื่อยขนาดนั้นก็ได้ โทรศัพท์มือถือ ไม่ต้อง iPhone รุ่นใหม่ก็ได้จะ iPhone ตกรุ่น มันก็ไม่ได้เป็นเรื่องเสียหายอะไร อย่าไปกินร้านอาหารที่ไม่ได้เด่นดังอะไร มันก็ไม่ได้ทำให้ชีวิตเรามีคุณภาพน้อยลงหรือมีความสุขน้อยลง แต่เป็นเพราะเดี๋ยวนี้ผู้คนมีความ เรียกร้องต้องการจากชีวิตมากขึ้นเรื่อยๆทั้งที่ชีวิตมันก็ดีอยู่แล้ว หรือว่าสะดวกสบายอยู่แล้วมีความมั่นคงพอประมาณ แต่ก็ยังอยากได้อีกได้อีกได้อีก อยากได้อยากได้ขึ้นเรื่อยๆก็เลย สุดท้ายก็เหนื่อยล้า เครียด นอนหลับไม่เพียงพอแล้วก็บ่นว่าชีวิตนี้มันอยู่ยากอยู่ยาก ที่จริงเนี่ย สิ่งหนึ่งที่ทำให้ผู้คนเนี่ย รู้สึกว่าการใช้ชีวิตมันลำบากมากขึ้นเนี่ย ก็เพราะว่า มันมีสิ่งล่อเราเย้ายวนเยอะ สิ่งล่อเราเย้ายวนให้มีความอยากอะไรต่ออะไรมากมาย อยากได้สิ่งใหม่ๆไม่รู้จักจบไม่รู้จักสิ้น แต่ขณะเดียวกันก็ต้องระแวดระวัง เพราะเดี๋ยวนี้มันมีผู้คนที่จ้องหาผลประโยชน์หรือ จ้อง หาประโยชน์จากเรา ตัวอย่างง่ายๆก็พวกมิจฉาชีพ แก๊งคอลเซ็นเตอร์ ถ้าเผลอปุ๊บเดียว หรือว่า ไม่ได้ยับยั้งชักไม่ได้ใคร่ครวญเพียงพอก็ เงินก็เกลี้ยงธนาคารไปซะละ หมดจากบัญชีธนาคารก็หมดไปเลย ยังไม่นับประเภทว่า อย่างนี้มันต้องระมัดระวังในการใช้ชีวิตมากขึ้น เพราะว่าถ้าผิดพลาดนิดเดียวผิดพลาดครั้งเดียวก็อาจจะเสียหาย เพราะว่าเทคโนโลยีนี่มัน อย่างนี้มันทั้งเร็วทั้งแรง ขับรถ ถ้าเผลอนิดเดียวก็เกิดอุบัติเหตุ โทรศัพท์มือถือถ้า หุนหันพลันแล่น นะ คอมเมนต์โน่นคอมเมนต์นี่เดี๋ยวก็เกิดเรื่องเกิดราว เดือดร้อนใส่ตัว ไปมีเรื่องมีราวกับใคร บางทีก็ไม่ได้ใหญ่โตอะไรแต่ว่า ก็กลายเป็น ข่าวคราวไปทั่ว วงการโซเชียลมีเดียเพราะว่าเดี๋ยวนี้กล้องวงจรปิดมันก็ มีไปทั่วเหมือนตาสับปะรด บางทีแค่ทิ้งขยะไม่เป็นที่ เอาความมักง่ายเป็นหลัก นึกว่าไม่มีคนเห็น แต่ว่า มันปรากฏในกล้องวงจรปิด ถ้าเป็นคนธรรมดาก็ไม่เท่าไหร่แต่ถ้าเป็นพิธีกรดาราชื่อดังก็ วันรุ่งขึ้นก็เสียผู้เสียคนเพราะว่าเขาโพสต์ ขึ้นประจานใน Facebook ใน YouTube นี่เป็นเหตุผลที่ทำให้คนเนี่ยรู้สึกว่าอยู่ยากมากขึ้นเพราะมันต้องระแวดระวังมากกว่าแต่ก่อน ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่มาพร้อมกับความสุขสบายที่เกิดจากเทคโนโลยี จริงๆแล้วเนี่ยชีวิตมันไม่ต้องอยู่ยากก็ได้นะอย่างที่บอกถ้าเราว่าเรา เรียกร้องต้องการจากชีวิตให้มันน้อยลง นะ ใครก็จะมี มากมีเยอะก็เป็นเรื่องของเขา นะ ถ้าเรารู้จักสันโดษคือพอใจในสิ่งที่มียินดีในสิ่งที่ได้ ไม่ต้องไป ดิ้นรนแข่งขันกับใคร ชีวิตมันก็จะเหนื่อยน้อยลง แล้วก็จะรู้สึกว่า มันอยู่ง่ายขึ้น ซึ่งมันก็หมายความว่าต้องรู้จัก จัดลำดับความสำคัญของชีวิตให้ถูกว่าอะไรเป็นสิ่งสำคัญ เงินทองเป็นสิ่งสำคัญที่สุดของชีวิตใช่ไหม หรือว่าการที่มีสินค้าแบรนด์เนม โทรศัพท์มือถือต้องใช้ยี่ห้อ iPhone รุ่นใหม่ นะ แท็บเล็ตนะก็ต้องเป็น iPad รุ่นใหม่ ถ้าว่าเรา ไม่รู้จักลำดับความสำคัญของชีวิตให้ถูก ไปให้คุณค่ากับทรัพย์สินเงินทองของแบรนด์เนมยิ่งกว่าสุขภาพ หรือว่า ความสัมพันธ์ รวมทั้ง สุขภาวะในจิตใจ เราก็จะรู้สึกว่าชีวิตมันยากขึ้นยากขึ้น แต่ถ้ารู้จักลำดับความสำคัญของชีวิตถูกว่าเนี่ยสุขภาพก็ดี ความสัมพันธ์ ในครอบครัว มิตรภาพ นะรวมทั้ง การฝึกจิต ให้มีคุณภาพเนี่ยนี่เป็นสิ่งสำคัญเนี่ย ชีวิตมันก็จะยุ่งยากน้อยลง แต่เดี๋ยวนี้เราผู้คนจำนวนมากนี่เขาไม่รู้จักลำดับความสำคัญว่าอะไรสำคัญ ที่สุด หรืออาจจะลำดับความสำคัญแต่ว่าลำดับผิดนะเช่นให้คุณค่ากับเงินทอง ของแบรนด์เนม หรือชื่อเสียง มากกว่าสุขภาพ มากกว่าความสงบเย็นในจิตใจ มากกว่ามิตรภาพหรือสัมพันธภาพ มันต้องลงเอยด้วยการที่ชีวิตเนี่ย เต็มไปด้วยความลำบาก แม้จะประสบความสำเร็จแต่ก็เหนื่อยล้า บางทีก็สูญเสีย สิ่งดีๆของที่ไปเช่นเจ็บป่วย หรือว่าเหินห่างบางมือคน ที่ใกล้ตัวที่เป็นคนที่มีความสำคัญต่อชีวิต และจริงๆเนี่ยนะยุคนี้เนี่ยมันสิ่งหนึ่งที่มัน มีความสำคัญอย่างมากคือการที่เรามีสติมากขึ้น ชีวิตเราจะอยู่ง่ายมากขึ้นถ้าเรา มีสติมากขึ้น ชีวิตทุกวันนี้มาเรียกร้องให้เรามีสติมากขึ้น เพราะถ้าเรา ไม่มีสติเราเผลอสติ เราก็จะเสียผู้เสียคนได้ง่าย พลั้งเผลอทำสิ่งที่ ก่อปัญหาตามมา ไม่ว่าจะเป็นความหุนหันพลันแล่น ในการ เขียนข้อความ คอมเมนต์ตามโซเชียลมีเดีย หรือหุนหันพลันแล่นในการทะเลาะเบาะแว้งกับผู้คน โดยที่ไม่รู้ว่า มีการถ่ายรูปมีการ ติดกล้องวงจรปิดอยู่ใกล้ๆ หรือหุนหันพลันแล่นนะ ขับรถเร็ว แต่ว่าไม่มีสติอยู่กับการขับรถ ก็เกิดอุบัติเหตุถึงกับล้มตายได้ ยุคนี้มันเป็นยุคที่เราต้องมีสติมากทีเดียว ไม่งั้นก็โดนพวกมิจฉาชีพ นะ มาหลอกเอาเงินไปอย่างง่ายดาย อย่างสะดวกสบาย แต่ว่าคนไม่ค่อยตระหนักนะว่า ยุคนี้เนี่ยสมัยนี้เนี่ยมัน นอกจากเราจะต้องมีความเรียกร้องต้องการให้น้อยลง จากชีวิตแล้วเนี่ย เรา จำเป็นต้องมีสติมากขึ้น จริงๆการมีสติให้มากขึ้นมันก็ไม่ใช่เรื่องยากนะ เพราะว่าสติก็เป็นสิ่งที่มีอยู่แล้วในใจเรา และการที่จะเพิ่มพูนพัฒนาสติให้มีมากขึ้นมันก็ไม่ได้ เรียกร้องเวลาเพิ่มเติมไปจากชีวิตของเราเลย เราสามารถเจริญสตินะได้ในชีวิตประจำวัน โดยที่ไม่ต้องทำอะไรเพิ่ม มีสติอยู่กับการ เวลาอาบน้ำถูฟัน ทำความรู้สึกตัวเวลากินข้าว นะ เวลาล้างจานกวาดบ้านก็ ให้ทำอย่างมีสติ มันไม่ได้เรียกร้องอะไรจากชีวิตของเราเพิ่มเติมเลย ไม่เหมือนความร่ำรวยนะ หรือความสุขสบายในการดำเนินชีวิตเนี่ยมันเรียกร้อง อะไรต่ออะไรจากเราต้องหลายอย่าง ต้องให้เวลากับมันจนกระทั่งไม่มีเวลา นอนหลับพักผ่อนไม่มีเวลา ออกกำลังกายไม่มีเวลา ที่จะได้อยู่ดูแลเอาใจใส่ ลูกหลานพ่อแม่ แต่ว่า ปัญหาคนยุคนี้คือว่า สติเนี่ยมันมีเงินเท่าไหร่ก็ซื้อไม่ได้ ไม่เหมือนบ้านไม่เหมือนรถยนต์ไม่เหมือนความสุขสบาย ใช้เงินซื้อได้ และเดี๋ยวนี้ อะไรที่ ใช้เงินซื้อได้เนี่ยผู้คนก็เฮหรือว่าหลั่งไหลไปทางนั้น ถ้านิพพานเนี่ยซื้อด้วยเงินได้คนก็จะทุ่มเทกันซื้อนิพพาน แต่ว่าอย่าว่าแต่นิพพานเลยความสงบเย็นในจิตใจมันก็ เงินก็ซื้อไม่ได้ ได้แต่ช่วยอำนวยให้เกิดความสะดวกมากขึ้น ในขณะที่ยุคนี้เนี่ยเรา มาเรียกร้องให้เรามีสติมากขึ้น แต่ผู้คนกลับรู้สึกเป็นเรื่องยาก และพอเห็นว่าเป็นเรื่องยากก็เลยไม่ใส่ใจหรือว่าไม่ให้เวลากับมันเพียงพอ สุดท้ายนะ ก็ต้อง เดือดร้อน เพราะการที่มองข้ามความสำคัญของสติไป ผู้คนทุกวันนี้นี่จำนวนมากเลยมีความทุกข์ เพราะว่า ปล่อยใจให้สติปล่อยใจเผลอไผล เพราะว่าสติแตก หรือว่า หักห้ามใจไม่ได้ ถูกความ อยากมาครอบงำใจ เป็นเหยื่อของสิ่งล่อเร้าเย้ายวน แล้วก็เลยเสียผู้เสียคน หรือว่าต้องตกเป็นเหยื่อ นะ ของกระแสเงินตรา และสุดท้ายก็จะพบว่า มีความทุกข์รุมเร้า แล้วก็เลยบ่นว่าเนี่ยเดี๋ยวนี้มันอยู่ยากขึ้นยากขึ้น ถ้าเรากลับมาตั้งสติให้ดี หันมาใคร่ครวญว่าอะไรคือสิ่งสำคัญของชีวิต รู้จักลำดับความสำคัญ ของสิ่งต่างๆในชีวิตให้มันถูกต้อง แล้วก็ไม่หลงไหลไปตามกระแสนิยม เรียกร้อง จากชีวิตให้น้อยลง มีความพอใจในสิ่งที่มีดีสิ่งที่ได้ ทั้งหมดนี้เรียกรวมๆว่าธรรมะนั่นเอง ชีวิตมันจะอยู่ง่ายขึ้นนะถ้าคนเรามีธรรมะมากขึ้นแล้ว หรือว่า เอาแค่ว่ามีสติให้มากขึ้นเนี่ยแค่ประการเดียวนี่ มันก็ช่วยลดปัญหา มากมาย ที่รุมเร้าผู้คนในเวลานี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน รวมไปถึงเรื่องของสุขภาพเรื่องของความสัมพันธ์ที่ร้าวฉาน ยิ่งโลกนะ มันหมุนเร็วขึ้น ชีวิตมีความสะดวกสบายมากขึ้น เทคโนโลยีมันเร็วและแรงมากขึ้นเนี่ย ยิ่งต้องมีสติให้มากขึ้น ใครที่จับ ประเด็นนี้ได้เนี่ยนะ ก็จะอยู่ในโลกนี้ได้ด้วย ความสุขความสงบ มากขึ้น ปล่อยให้ผู้คน ที่หลงไหลนะในความสุขชั่วคราว ในความหรูหราฟู่ฟ้าเขาก็ วิ่งแข่งขัน ห้ำหั่นกันไป แต่ว่าเราก็สามารถที่จะอยู่ได้อย่างสงบ ถ้าเพียงแต่รู้จักรักษาใจไม่ให้หวั่นไหวนะไปกับสิ่งร่อเร้าเย้ายวน หรือว่าสิ่งยั่วยุจากภายนอก แต่ นั่นก็หมายความว่าเราต้องให้เวลานะ กับการ ฝึกใจให้มีสติมากขึ้น เพียงแค่ การหันมาดูแลใจให้มีสติมากขึ้น มันก็ช่วยทำให้ ความทุกข์ เล็กๆเล็กน้อยนะในชีวิต ที่มารบกวนจิตใจเนี่ย มัน รบกวนเราน้อยลงและต่อไปพอเรามีสติและมีปัญญามากขึ้น ถึงเวลาเจอ เหตุการณ์ใหญ่ๆความสูญเสียคนรักของรัก การประสบกับสิ่งที่ไม่รักเราก็สามารถที่จะ ก้าวข้ามผ่านพ้นไปได้ และถึงตอนนั้นเราก็จะรู้สึกขอบคุณนะที่ เราเลือกเส้นทาง ของการ ครองสติให้มั่น แล้วก็รู้จัก มีความสันโดษ นะในสิ่งเสพ พอใจในสิ่งที่มียินดีสิ่งที่ได้ ไม่เรียกร้อง คาดหวังจาก